ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ปัจจุบันหลังผ่านวันที่ เก้า พฤษภาคม ไทยก็ได้แซงขึ้นมาเป็นผู้นำในอันดับตารางเหรียญทองด้วยจำนวน สี่สิบ เหรียญทอง ส่วนอันดับสองและสามก็คือเวียดนามและกัมพูชา อย่างไรก็ตาม หนึ่งในกีฬาที่ถูกบรรจุการแข่งขันก็คือยูยิสู ที่ทุกคนต่างก็ทราบกันดีว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น โดยมีการชิงชัยทั้งสิ้น สิบสี่ เหรียญทอง ซึ่งหลังจากจบการแข่งขัน ไทยก็ได้คว้า หก เหรียญทอง ส่วนกัมพูชาคว้าได้ สาม เหรียญทอง และก็เอาอีกแล้วครับ มนุษย์ยุคกำแพงวัด อย่างซ่า คิดจะเคลมอีกแล้ว ล่าสุดได้มีการเปิดเผยว่า กีฬายูยิสูนั้นเป็นกีฬาของบรรพบุรุษของกัมพูชา ซึ่งผมก็ได้เอาข้อความจากเพจหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจัดซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม กัมพูชานั้นงัดหลักฐานเด็ดประกาศเคลมยูยิสูว่ามีต้นกำเนิดมาจากเขมร จากข้อมูลการเคลมของกัมพูชาระบุว่ากีฬายูยิสูเป็นกีฬาของบรรพบุรุษกัมพูชา เขาเขียนไว้ว่า ยูยิสูคือกีฬาต่อสู้ของบรรพบุรุษเรา ในสมัยก่อนมีความร่ำรวยมาก ขณะนั้นดินแดนเขมรเจริญก้าวหน้ามาก วัฒนธรรมของบรรพบุรุษชาวเขมรสามารถมีอิทธิพลต่อประเทศอื่นได้ เนื่องจากสงครามของอาณาจักรเป็นเวลาหลายร้อยปี ศิลปะการต่อสู้จำนวนมากได้สูญหายและหายไป แต่ดูเหมือนว่าเขมรได้แกะสลักศิลปะการต่อสู้เหล่านั้นเอาไว้บนกำแพงวัด เพื่อเป็นหลักฐานให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้วิธีการแกะสลักหินนั้นอีกครั้ง นี่คือหนังสือประวัติศาสตร์นิรันดร์ที่ไม่มีใครลบล้างได้ เป็นเอกสารประวัติศาสตร์ที่มีค่าที่สุดสำหรับชาวเขมร ต้องดูแลมรดกของบรรพบุรุษของเรา โปรดทราบว่าบรรพบุรุษของเขมรไม่ได้ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมจากประเทศใดๆ ทุกอย่างแทบจะเป็นของตนเอง สร้างเองไม่ได้ลอกเลียนหรือรับมาเอง เนื่องจากขอมเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกในยุคนั้น อาณาจักรขอมจึงรุ่งเรืองกว่าประเทศอื่นๆ บรรพบุรุษชาวเขมรมีปัญญามาก อะไรที่เป็นของพวกเขาก็ต้องสลักไว้บนหิน เพราะคิดว่าก้อนหินเท่านั้นที่จะเก็บหลักฐานไว้ได้เป็นพันปี เขมรนี่สุดยอดจริงๆ นี่เป็นบทความที่เขาเขียนมาในเพจนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งทุกท่านอ่านได้เลยนะครับ นี่จะเอาทุกอย่างในโลกจริงๆใช่ไหมครับเขมร บางทีก็น่าขำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำอะไรมาว่าเลยจริงๆ ประวัติของยูยิสูนั้นมีอยู่ว่า มีชายหนุ่มญี่ปุ่นผู้หนึ่งที่สนใจในวิชายูยิสูมาก เขาก็ได้ฝึกอบรมอยู่กับอาจารย์ฟุกุดะฮาจิโนสุกะ และอาจารย์โซเซอิอิ ท่านผู้นี้คือจิโกโร่คาโน่ซึ่งเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ท่านเห็นว่ายูยิสูนอกจากจะเป็นศิลปะการบริหารร่างกายและจิตใจแล้ว ยังเป็นหลักปรัชญาอีกด้วย ท่านจึงทุ่มเทวิริยะอุตสาหะอย่างแรงกล้า พยายามปรับปรุงวิธีการของยูยิสูให้ดีขึ้น โดยตัดสิ่งที่ไม่เหมาะสมออก จนในที่สุดก็ได้มีรวบรวมวิชายูยิสูเข้ามาเป็นมาตรฐานอันหนึ่งอันเดียวกัน และจัดให้เป็นหมวดเพื่อสะดวกแก่การศึกษา และขนานนามวิชานี้ใหม่ว่ายูโด เมื่อประมาณ เก้าสิบเจ็ด ปีมาแล้ว ทั้งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าวิชายูโดนั้นมีความสัมพันธ์สืบเนื่องมาจากวิชายูยิสูอีกด้วย ในปัจจุบันกีฬายูยิสูได้พัฒนาจนเป็นกีฬาและศิลปะการป้องกันตัวที่สามารถใช้ได้จริงๆ จนมีความนิยมเป็นอย่างมากในอเมริกา ยุโรป และเอเชีย เนื่องจากการเล่นต้องใช้ทุกองค์ประกอบ มีเตะต่อย ทุ่มล็อกจับหัก มีครบทุกกระบวนท่าในการป้องกันตัวนั่นเอง ซึ่งดราม่าซีเกมส์ที่เขมรยังไม่ทันส่างซา คิดจะก่อปัญหาใหม่อีกแล้ว หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีแล้วนะครับว่าท่วงท่าสารพัดวิธีการโกงนั้นมีให้คนทั้งอาเซียนและทั้งโลกได้เห็นกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการโกงการนับคะแนนยูยิสูที่ตัดสินไม่เป็นธรรม จนนักกีฬาไทยและโค้ชต้องออกมาประท้วง กรรมการก็รับว่านับคะแนนผิดจริงๆ และก็เข้ามาสู่การรับเหรียญทองร่วมกันแบบงงๆ ในกีฬาที่ต้องตัดสินกันด้วยสายตาด้วยความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นโบกาตอที่เขมรกวาดเหรียญทองไปเกือบหมด จนชาติอื่นๆนั้นต้องนั่งมองตากันปริบๆ กีฬาที่เป็นสากล เขมรก็ใช้วิธีการจ้างต่างชาติโอนสัญชาติเข้ามาแข่งให้ เช่นบาสเกตบอล เขมรนี่ก็เอาคนอเมริกามาเล่นเลย บิลเลียดก็เอาคนเกาหลีมาเล่นให้ เอานักกีฬาคริกเก็ตจากอินเดียทั้งทีมเพื่อบันดาลเหรียญทอง ขอถามหน่อยครับว่ามันน่าภาคภูมิใจไหมครับ เมื่อเขมรเห็นความสำคัญของเหรียญทองมากไปกว่าการต่อยอดเพื่อเพิ่มความสามารถของนักกีฬาของประเทศตนเอง โดยตัดโอกาสของนักกีฬาตนเองเพื่อเกมทางการเมืองเท่านั้น จากกรณีที่กองเชียร์เขมรได้ปิดทางเข้าออกไม่ยอมให้นักกีฬาวอลเลย์บอลชายและกองเชียร์ชาวไทยออกจากสนาม และมีการตะโกนไล่นักกีฬาไทยให้กลับประเทศ จนโดนประณามกันอย่างกว้างขวางทั้งในอาเซียนและทั่วโลก จนลูกชายของฮุนเซนคือฮุนมานี่ได้ออกมาปรามกองเชียร์เขมรเหล่านั้นด้วย ขอถามจริงๆครับ ประเทศเขมรทั้งประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย ก็จะต้องให้ฮุนเซนกับลูกๆของเขาต้องออกมาจัดการอย่างเดียวเลย เจ้าหน้าที่ในส่วนงานที่รับผิดชอบไม่มีเลยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบกับเขานะครับ ฟุตบอลชายเขมรที่คุยนักคุยหนาว่าจะเอาชนะไทยจะคว้าเหรียญทองแบบนั้นแบบนี้ ตอนนี้ล่าสุดได้ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมโค้ชนั้นก็ลาออกไปแล้วด้วย แต่ฮุนเซนก็ไม่ยอมให้ลาออกอีก ซึ่งไม่ต้องถามหาเรื่องสิทธิมนุษยชนเลยนะครับ ว่ามีไหมในประเทศเขมร และคนเขมรก็สุดช็อกเป็นอย่างมาก เมื่อไม่ว่าจะโกงสารพัดวิธียังไงก็ตาม แต่ไทยก็ได้เหรียญทองแซงหน้าเจ้าภาพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเหรียญทองที่เขมรได้มานั้น มีหลายต่อหลายเหรียญที่จ้างนักกีฬาต่างชาติมาแข่งให้อีกด้วย มันช่างน่าภูมิใจจริงๆนะครับ คนเขมร อยากจะเอาชนะคนไทยทุกอย่าง แต่ไม่มองตัวเองว่ามีศักยภาพเพียงพอหรือไม่ แถมยังจะเคลมยูยิสูของญี่ปุ่นอีก จนลืมไปว่ากรรมการหลายคนที่เขมรร้องขอจากญี่ปุ่นให้เข้ามาช่วยในกีฬาซีเกมส์ในครั้งนี้อีกด้วย คือการทำลายมิตรภาพแบบหน้าไม่อายเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับ ทรยศทุกคนที่เขมรได้พึ่งพา และมันก็จะเจ็บแสบยิ่งไปกว่าเรื่องอื่นใดทั้งหมด เมื่อหลังจากจบซีโกงในครั้งนี้ เขมรก็จะเข้าสู่สภาวะคับขันเป็นอย่างมาก เพราะเรื่องหนี้ที่กู้ยืมมาอย่างท่วมท้น หลายชาติในอาเซียนจัดซีเกมส์เพื่อสานสัมพันธ์เพื่อมิตรภาพและเงินจากนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชมซีเกมส์ในประเทศนั้นๆ แต่ที่เขมรนั้นกลับกันคือไม่ได้อะไรเลย แถมก็ยังเสียมิตรภาพกลับอีกหลายประเทศในอาเซียนอีกด้วย ก็ด้วยคำคำเดียวว่าคำว่าซีโกงนั่นเอง แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของท่านได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอด ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญ สมหวังทุกประการ เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ